อุ้มพระดำน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่งานประเพณีที่ไร้สาระหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุไม่มีผล ถึงเวลาก็เอาพระมาดำน้ำเฉยๆ แต่เป็นเป็นประเพณีที่มีคุณค่านะครับกับต่อสังคมเพชรบูรณ์ของเรา โดยเฉพาะที่เขาเรียกว่าภูมิปัญญาที่แฝงอยู่ในประเพณีนะครับ อย่างเช่นภูมิปัญญาในการช่วยกันรักษาแม่น้ำให้สะอาด ภูมิปัญญาในการสร้างขวัญกำลังใจในการทำมาหากิน ภูมิปัญญาในการที่ให้พระพุทธศาสนาเข้ามาอยู่ในจิตใจของคน ได้เกิดความละอายและเกรงกลัวต่อการทำบาป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนจะเป็นประโยชน์ที่ทำให้สังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและมีพลังในการพัฒนา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้อยากให้คนรุ่นใหม่ได้สืบทอดต่อไป ที่สำคัญที่สุดที่ผมภาคภูมิใจและดีใจที่สุดคือว่าการมีส่วนร่วมของคนนะครับ ประเพณีนี้มันเป็นประเพณีโบราณนะครับ ประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลมาถึงจนกระทั่งมาถึงในยุคเรานะครับ เพราะฉะนั้นเป็นภารกิจของเราที่ อยู่ในช่วงที่ทำงานเนี่ยเราจะต้องหาคนมาสืบทอดต่อไปนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ ไม่หาคนที่มาสืบทอด ไม่หาคนที่จะต้องมาเรียนรู้จากเราเนี่ยเราก็ถือว่าจะบกพร่องต่อหน้าที่ เพราะฉะนั้นภารกิจหนึ่งของคนทำงานในวันนี้นะครับ ก็คือต้องสืบทอดคนรุ่นใหม่นะครับ ที่จะได้มารับช่วงรับงานนะครับ แล้วมาเรียนรู้จากเราต่อไป